แบงค์ไหวไหมพี่ ไอ้เหี้ยเอ้ย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่เอาไปปลุก ไปปลุกลูกพี่มึงก่อนมา
เออพี่
พร้อมยังครับ
ฮะ
พร้อมหรือยังครับ
แป๊บนึงครับ พอ ล้างกระเป๋าเสร็จลืมใส่รองเท้าครับ ปลุกแบบฉับพลันด้วยนะ
เออ
กำลังนั่งกินข้าวอยู่เลย
เอาสไปไม่เป็นเลยกู
เนี่ยเต็มปากกูเลยให้กูมาโกหก
โกหกคนเดียวยังไม่พอยังให้พี่โกหก
เออแล้วแล้วโทรไปรับแมน
เจอกันที่เบตงครับ ช่วงเทศกาลครับรถอย่างแน่นครับ ถึงเมื่อไหร่วะเนี่ย แหลมเลยแหลมเลย เอ๊ะ ไปเลย ลงมาเดี๋ยวพี่ส่ง location ให้ เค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 หลงครับน้องชายมึงหลง
โว้ยเอ้ย
มึงไปไหนมาไอ้ตัง
ตั้งตรงนี้เลยตั้งตรงนี้เลย
แล้วนะครับหาดวนกร จะเรามาถึงมืดนะครับ ก็ต้องกางเต็นท์แบบมืดๆนะครับ โอ้ย ตอนนี้อยู่หาดวนกรนะครับ นะครับ น้องตังเหนื่อยไหมครับ
ยอดเลยฮะ
ครับ ก็วันนี้เดี๋ยวเราขอตัวนอนก่อนนะครับ เฮ้ย เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้ามาดูก่อนครับว่าวิวตรงที่เรากางเต็นท์เป็นยังไงครับ อ่า หาดวนกรนะครับ และเสร็จแล้วพรุ่งนี้เราจะเปลี่ยนบรรยากาศไปที่ ดอยตาปัง เชิญครับ นี่เราได้สมาชิกเพิ่มอีกคันหนึ่งนะครับ
สี่โล
ไกลเหรอ เออเว้ยเร็วเว้ยวันนี้ ฮัลโหลครับ ครับ อันนี้ที่ดอยตาปังปะครับ
ใช่จ้ะ
อ๋อ พอดีผมถึงแยก อ่า เขาทะลุแล้วครับ
เอารถมา
เอามอไซค์มาครับ สามคันครับ
ขับมาจากมอเตอร์ไซค์ขับมาเลยจ้ะ
อ๋อ ขับไป ขับไปทางไหนอะครับ
ก็ สี่แยกเขารู้แล้วก็ขับมาทีรถไฟมาจ้ะ
รองเท้าแตะหายนะครับ คุณ คุณผู้ชายเขา อยากได้ใหม่ก็ไม่บอก
ไป ขับออกต่างจัง
อื ม
ขับออกต่างจังหวัดนะ อะไรวะ
ดังวังน้ำค้าง
ไป ขึ้นเหนือหรือประมาณอยุธยา
เจอป่ะ
สระบุรีนะก็จะเป็นพวกหมาที่โดนรถชนหนูบ้างอะไรอย่างงี้มาใต้นะกูไม่เจอหมาเจอแมวกูเจองูอย่างเดียวเลย
เจอป่ะ งูเหรอ เออ เยอะเลย
โอ้โหใจกูเสียทุกทีเลย ก็ต้องแบบ
กลัวมันเลื้อยมา
คงไม่บินมาหรอก ไอ้เหี้ยถ้าบินมากลับบ้านแล้ว ไอ้สัตว์กูว่ามังกรแล้วถ้าบินมาเนี่ย
ไม่ใช่กลัวมันเลื้อยมาตัดหน้าพี่ไง
น้ำแข็งอยู่ในนี้นะ
อ๋อครับผมขอบคุณครับ
ไป กันใช่ไหม โอ้ยรถเกือบไม่ขึ้น โอ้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  โอ้ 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 โอเค โอเคเอ้ย ไอ้เหี้ยทรงตัวไม่อยู่ว่ะ แป๊บนึง
พี่แบงค์ไหวไหมพี่
เออเฮ้ย ไหลไหล ทรงตัวไม่อยู่
ไอ้เหี้ยเอ้ย
เอ้ย เอ้ย ไป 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 โอ้ย โอ้โหเหม็นเลย พักก่อนพักก่อน
เอากล้องที่ถ่าย ได้ไหมต่างรอก่อนก่อนรอก่อนต่างรอก่อน อย่าเพิ่งทำอะไรรอก่อน
เที่ยวผมไปหยุดดูพี่แบงค์ไงล้มเลย
ก็กูบอกแล้วอย่าจี้กัน ไอ้สัตว์ มึงต้องขึ้นคนละคันเลยเมื่อกี้ ทำอย่างนี้ไม่ได้
ยกไงพี่
เอ้าโอ้ยเหี้ย
จับเรื่องอะไรพี่
ขาตั้งอ่ะ นี่มึงนั่งนะ
ตามขับให้น้องปะล่ะเดี๋ยวพี่พยุงให้
โอ้โหมันมาครึ่ง
พักก่อนครับ โอ้ดอยตาปังใครบอกโมไซค์ขึ้นง่ายวะ อาจจะง่ายแหละ โอ้ย
ขออากาศธรรมชาติ
อีกกึกหนึ่งไว้ สวัสดีน้องตั้ม รถแม่งสวนลงไป
เอออีกไกลป่ะพี่แบงค์
เขาบอกว่าอีกประมาณโลนึง
โอ้
ใช่เหรอวะ
มีป้ายบอกก็วะ
ตอนนี้เรา ทุ่มทุ่มห้าทีครับ
ครับตะกี้ก็ สนุกแล้วครับขี่ขึ้นมาสุดยอดครับวันนี้ ต้องดูดฝุ่นนะครับก่อนนอนไม่ได้นะครับ
เละหมดแล้วเป่าลมที่นอน
เป่าลมครับเป่าลมครับ นี่ครับเขามีพรมด้วยนะ นะครับ ธรรมดาที่ไหนครับ เป็นไงน้องต่างกลางได้ไหมครับ ที่เป็น production นะครับนี่ ใช่ไหมครับ เขาจุดพลุกันแล้วสวัสดีปีใหม่ครับน้องๆครับ
สวัสดีปีใหม่ครับ
จากดอย ตาปังครับ
ณดอยตาปัง
ปีหน้าจะเราจะ ดีขึ้นดีขึ้นไปเรื่อยนะครับ
ถือว่าเป็นเพลงแรกของปีนี้นะครับหัวใจกระดาษ
แต่ไม่รู้ แต่ไม่รู้ครับพรุ่งนี้ต้องขี่ลงกันครับ
ครับผมเอาให้สุดครับ
ไอ้สุดครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้แรงเหลือแล้วขีดถึงหาดใหญ่
ครับก็นี่ตอนนี้เราอยู่ที่ ดอยตาปังครับอาจจะมืดหน่อยเพราะว่าไม่มีไฟเลยครับ โอ้โหจุดพลุซะ นี่อันนี้น้องต่างนะครับต้องขอบคุณนะครับที่ผมขึ้นมาได้เพราะน้องต่างเลยนะครับ <laughs> ไปดูวิดีโอนะครับ
ผมผมว่าผิดแล้วตรงนี้
โอ้เฮ้ยแม่ง เห็นแล้วขนลุกเหมือนกันนะ ไอ้เหี้ยโคตรสวยเลย โอ้ ไปแล้วครับบ๊ายบายดอยตาปัง
ยังไม่ได้ใช้คันเร่งเลยนะเนี่ย นี่ได้ใช้แล้วใช้เลย
ปวดมือ
ฮะ
ปวดมือ
เออ
สุราษฎร์นะครับ พรสี่ครับ โอ้ยเมื่อย เมื่อยจุงโว้ย ตรงค่ะนี่เราวิ่งมาพันหนึ่งโลพันโลแล้ว
จัดคลิปอยู่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยน้ำด้วยตามน้ำ